ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เกม Slam Dunk Mobile ได้เปิดในประเทศไทยแล้วนะครับ ใน Play Store ของไทยเนาะ ใครๆที่เป็นแฟนการ์ตูน Slam Dunk นะครับ ในสมัยเด็กๆเนี่ยผมก็คนนึงนะครับที่ติดตามอ่านตามดูตลอดเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งมาหลายสิบปีมากไม่ได้อ่านเลยนะครับ ไม่ได้ดูต่อเลยเนาะ ก็ตอนนี้ใครสนใจก็มาโหลดได้ที่ Play Store ของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีภาษาไทยเนาะ แล้วก็มีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ส่วนตัวเกมจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาบาสเกตบอลนั่นเองนะครับ เขาก็จะมีโหมดต่างๆให้เราเลือกเล่นมากมายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดต่อสู้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาเนี่ย เขาจะเป็นโหมด สาม วี สาม แบบครึ่งสนามนะครับ อันนี้สามารถเล่นได้ทั้งวันเลยนะ เพราะเขาเขียนว่าเปิดตลอดวันเลยนะครับ แล้วก็ส่วนโหมดสนุกอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะมีแบบแข่งเต็มสนามแบบนี้ให้เราด้วยนะครับ หรือว่า arena สูงสุดนี่ยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็ยังไม่เปิดเนาะ ต้องอดใจรอก่อนนะครับในส่วนนี้ แล้วก็จะมีโหมดแข่งแบบคู่เนาะ อันนี้ สอง วี สอง นะครับ แล้วก็ หนึ่ง วี หนึ่ง อันนี้ก็ต้องเลเวล สิบสี่ ก่อนนะครับ ถึงจะเปิดเนาะ ก็จะมีโหมดอื่นๆอีก รวมไปถึงการสร้างห้องเล่นด้วยนะครับ จะเปิดที่เลเวล สิบ ในส่วนตัวเนี่ยยังไม่ถึงเลเวล สิบ นะครับ นี่ ห้า วี ห้า ก็มีนะ แมตช์เกมเดี่ยวทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา แปดโมง อ่าไม่ใช่สิ เวลา หกโมงถึง สี่ทุ่มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนโหมดเดี่ยวก็มีนะครับ นี่เขาก็จะมีด่านหลักเนาะ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆ ด่านย่อย โหมด เอ ไอ อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นแบบเนื้อเรื่องเนาะ ก็เรากดเข้าไปดูนิดนึง นี่นะครับ เราเข้าไปดูนิดนึงในส่วนของเนื้อเรื่องเนาะ อ่ะ อันนี้ยังไม่เคลียร์ เราขอกดเข้าไปดูนะครับ รางวัลที่เราจะได้รับก็เป็นเพชรนะครับ แล้วก็เจ้าเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญบาสเนาะ แล้วก็ตัวนี้ด้วยเนาะ โทเค็นนะครับ อ่ะ เริ่มท้าดวลกันดูนิดนึงนะครับ อ่า เรากดข้ามไปเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเนาะ เราก็คุยไป อ่ะ กดข้ามนะครับ หรือว่าใครจะเสพเนื้อเรื่องก็ได้นะท่านผู้ชม โดยที่ไม่ต้องกดข้ามแบบผมก็ได้นะ อันนี้ผมกดข้ามเพื่อความรวดเร็วนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวเนาะ ในการ์ตูนเป๊ะๆเลยนะครับ ในเนื้อเรื่องเนี่ย นี่เป็นไงเราก็เสร็จเนื้อเรื่องแล้วในด่านนี้นะครับ เรียบร้อย โอเค แล้วก็จะมีของรางวัลอยู่ทางด้านขวาล่าง อ่ะ เรารับไปด้วยก่อน ยี่สิบ เพชรนะครับ นี่ ไป อันนี้ขอไปดูโหมดอื่นกันบ้างนะครับ โหมดฝึกซ้อม อ่ะ ง่ายๆเลยก็คือฝึกซ้อมนั่นเอง ฝึกซ้อมพื้นฐานนะครับ ฝึกซ้อมขั้นสูง แล้วก็ฝึกซ้อมอิสระ อันนี้เราสนใจมาฝึกซ้อมในโหมดนี้ได้นะครับ ส่วนในโหมด เอ ไอ นะครับ นี่เป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ เริ่มจับคู่เนี่ยแต่อันนี้ขอข้ามไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้ไปดูโหมดอื่นก่อนแล้วกันเนาะ มาดูในส่วนของ quest กันบ้างนะครับ quest อันนี้ก็จะมี quest เนื้อเรื่องรายวันให้เราด้วยนะ quest รายวันนั่นเองนะครับให้เราทำในแต่ละวันนะครับนี่ก็จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายแจกเราอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น อี เอ็กซ์ พี หรือว่าเพชรเนาะอันนี้สำคัญมากให้มาทำทุกอันให้จบนะครับในแต่ละวันเนาะอันนี้ก็จะเป็น quest เติบโตต่างๆอันนี้ก็ได้ของรางวัลถ้าเกิดว่าเราทำตามเงื่อนไขของเขาสำเร็จนะครับอย่างเช่นเนี้ย มาถึงเลเวลเก้าก็จะได้รับของรางวัลด้วยนะครับนี่ในส่วนนี้ก็จะมีประมาณนี้ เลเวลสิบยังไม่เปิดนะครับนี่มาดูในส่วนของ login รายวันเนาะวันแรกจะได้เป็นเจ้าเครื่องดื่มกีฬาตัวนี้นะอันนี้อาคางินะครับวันที่สองที่เราจะได้เนาะอันนี้ก็เป็นตัวเอกอีกตัวหนึ่งในเรื่องของ Slam Dunk นะครับ วันที่สามวันที่สี่เราก็จะรับของวันตามนี้นะครับวันที่เจ็ดเราจะได้เป็น skin ตัวใหม่เนาะเป็นเสื้อนะครับประมาณนี้เลย ส่วนอีเวนต์ต่างๆนะครับก็จะมีของรางวัลแจกอยู่มากมายเลยท่านผู้ชมลองมากดดูกันได้นะครับนี่ เห็นไหมเอาไก่มาแลกเป็นน้ำยาก็ได้เครื่องดื่มก็ได้หรือว่าจะเป็นตั๋วฝึกซ้อมบัตรฝึกซ้อม skill อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมากดดูเนาะอันนี้ผมรับไปมากแล้วนะครับ และในส่วนตัวละครนะครับเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้นะครับเพื่อเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครเนาะ status ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับนี่ อัปเกรดขึ้นมาปุ๊บ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับนี่ยี่สิบเก้าแล้วนะครับนี่เราไปถึงสามสิบแล้วฝึกซ้อมเลยนี่นะครับเราอัปเกรดแล้วเขาก็จะได้ status เพิ่มเข้ามาอย่างเยอะเลยท่านผู้ชมเห็นไหมเลเวลสามสิบแล้ว rank A นะครับตอนนี้เลเวลสูงสุดเป็นสี่สิบแล้วนะครับเราสามารถอัปเกรดได้โดยใช้เครื่องดื่มตัวนี้เลยนะครับ ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบพรสวรรค์นะครับจะเปิดเมื่อถึงเลเวลสิบเห็นไหมเมื่อเราเล่น rank ของตัวละครหรือว่า rank ของ ไอ ดี เราเนี่ยเห็นไหมเลเวลตรงนี้ให้เป็นเลเวลสิบโหมดต่างๆก็จะเปิดด้วยนะครับรวมไปถึงการใช้พรสวรรค์ของตัวละครด้วยเนาะ อ่ะ เขามีลูกศรชี้ให้เราดูเราเข้าไปแข่งให้ท่านผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้เป็น season rank เริ่มต้นของลุงเนาะเพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวนะครับ rank ส่วนตัวมา อันนี้ก็จะเป็นโหมดการลง rank นะครับท่านผู้ชมคล้ายๆ อาร์ โอ วี เลยเนาะก็จะเป็นเล่น คล้ายๆ อาร์ โอ วี นั่นแหละแต่ในเกมนี้จะเป็นการแข่งขันบาสเกตบอลนะครับไม่ใช่การไล่คิวกันเนาะ โอเคเดี๋ยวรออีกฝ่ายจับคิวสักครู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าการเลือกตัวละครที่เราจะใช้ลงเล่นนะครับผมก็ใช้ตัวนี้เลยเนาะตัวฟรีที่เขาแจกมานะครับเป็นตัวทำเกมเลยทำแต้มนะครับหลักๆแล้ว ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้จะเล่นง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตัวแจกมาในช่วงแรกๆนะครับเป็นตัวแจกที่แรกๆอ่ะเราใช้ได้กับทุกคนเลยท่านผู้ชมแล้วเขาเป็นตัวทำเกมด้วยนะครับทำแต้มให้กับทีมได้ดีเลยในช่วงแรกๆนะครับ อ่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเริ่มเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเราเริ่มเกมกันดีกว่าอันนี้จะแข่งแบบครึ่งสนามนะครับท่านผู้ชม แบบ สาม วี สาม แบบครึ่งสนามนะครับ นี่ก็จะใช้เวลาในการแข่งประมาณสี่นาทีท่านผู้ชม ปึ๊บอ่า เขาก็จะมี skill ให้เราตรงนี้นะครับเราสามารถกดเรียกบอลได้ส่งหน่อยเพื่อนโอเค เราต้องออกมานอกพื้นที่ก่อนนะครับนี่แล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนเพื่อนรออยู่เป็นไงล่ะอ้าว dunk ไม่ลงท่านผู้ชมเพื่อนเรา dunk ไม่ลงนะครับ กระโดด rebound ถึงเปล่านะ ลุคคาว่าถึงอ่าไม่ใช่ลุคคาว่าชื่ออะไรนะลืมแล้ว ส่งบอลปึ๊บเรียบร้อยครั้งนี้อย่าให้ผิดหวังนะครับเสร็จเรียบร้อยเราทำคะแนนนำไปแล้วสองแต้ม เออเราต้องประกบตัวนี้เราต้องประกบเราต้องประกบชุดไม่ลงเรา rebound ได้ไหมอ่ะเพื่อเรา rebound ได้เราต้องวิ่งออกมาด้านนอกนะครับมาส่งบอลอย่าห่วงบอลเนาะอุ๊ยอุ๊ยอ้าว รับบอลไม่ได้เพื่อนโถ เออ ได้ไหม อึ๊บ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 ขอบอลหน่อยเพื่อน เอออ้าว นัวเนียท่านผู้ชมบอกเลยว่านัวเนียมาก อ่าโดนเขาทำแต้มเสมอมาเป็นสองต่อสองคะแนนแล้วนะครับโอเค ส่งบอลให้เพื่อนเพื่อนยังไงเพื่อน เรามาให้เราก็ได้เพื่อน ขอบอลขอบอลเราใช้ skill ปุ๊บอ่า ลงไหมไม่ลงนะครับท่านผู้ชม นี่มา นี่ลงไหมไม่ลงอีกแล้วโอ้โหพลาด ส่งบอลให้เพื่อนเลย หมดความมั่นใจนะครับไม่ลงอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ปึ๊บอ่ะ ต้องลงแล้วลูกนี้นั่นนอ ลงแล้วนะครับเราได้แล้วสี่แต้มแล้วนะครับสี่คะแนนแล้วสำหรับเกมนี้ เราต้องหาตัวประกบก่อนลงไหมไม่ลงเพื่อเราได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยอย่าให้อย่าให้ชุดอย่าให้ชุดอ่า เราต้องวิ่งออกมาด้านนอกนะครับ ส่งบอลให้เพื่อนดังเพื่อนโอ้โห ไม่ลง อ่ะ เรียกบอลเรียกบอลขอบอลหน่อยปึ๊บปึ๊บเราใช้ skill shoot นะครับเราเป็นตัวทำเกมแต่ไม่ลงซะงั้น เราต้องทำแต้มให้ได้เพื่อทีม โอ้โหดูดิ ชูดอีกทีนึง โอ้โหกว่าจะลงท่านผู้ชม แม่กว่าจะได้แต้มนี่ยากเย็นซะเหลือเกิน ชูดไม่ลงเลยนะครับ กระโดดได้ไหมอ้าวเราได้ท่านผู้ชมเรา rebound ได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยกหลอกส่งให้เพื่อนอึ๊บยังไงเพื่อน ยังไงเพื่อน เราชูดอีกทีลงไหมลูกนี้ไม่ลงนะครับท่านผู้ชม อ้าวเพื่อนเราใช้ skill ulti แล้ว dunk เป็นที่เรียบร้อย สำเร็จสำเร็จ เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับตอนนี้เรานำอยู่แปดต่อสองคะแนนเนาะ ปึ๊บอ่า อึ๊บโอ้โหโดนตีตื้นมาเป็นแปดต่อสี่คะแนนแล้ว หันหลังก่อนเราไม่บอกหรอกว่าเราจะส่งใครนี่แน่ ยังไงเพื่อนยังไงเพื่อนปึ๊บเอาชูดปึ๊บเรียบร้อยนะครับอ่าเป็นสิบต่อสี่แล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหใช้อันติเลยลูกสามแต้มโอ้โห โดนเขาตีตื้นมาเป็นสิบต่อเจ็ดคะแนนแล้วนะครับเราเรียกบอลปึ๊บ ปึ๊บชูดลูกนี้เรียบร้อยครับเข้าเป้าเราโล่งๆแบบนี้เราก็ชูดสบายเลยท่านผู้ชม ฮึบ มา เข้าไหม เออหือ อ่ะขอบอลเพื่อนโอเค ส่งบอลให้เพื่อนเล่นบ้างนะครับ ส่งบอล เรียบร้อยได้ไหมลูกนี้ไม่ได้แต่เพื่อนเรา rebound ได้นะครับปุ๊บเราโยกหลบชูดเองดีกว่าลูกนี้โอเค สิบสี่ต่อเจ็ดแล้วนะครับอ๋อยังไม่ได้ ulti เลยอีกนิดเดียวเราจะได้ ulti เราจะได้ใช้ไหมเนี่ย โดดปึ๊บ โอ้โหปึ๊บปึ๊บมา ปึ๊บ โอ้โหแย่งไม่ได้เลยท่านผู้ชม โดนเขาตีตื้นมาอีกนิดเดียว อีกสามสิบวินาทีเท่านั้นท่านผู้ชมฟึบฟึบ skill ulti เรายังไง เลี้ยงบอล ส่งบอลดีกว่า เราติดนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่เข้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ ulti เลย นี่นะครับ ulti จะอยู่ทางด้านขวานะท่านผู้ชมเราต้องเก็บเกรดให้เต็มเนาะ ก็ โอ้โหโดนเขาตีตื้นมาแล้วไม่เป็นไร ปึ๊บหันหลังก่อนหลอก หลอกเลี้ยงลูกปึ๊บหลบ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราใช้ ulti ฟราบ ซึบก็ให้นะครับสามแต้มชี้ชัยนั่นเองนะครับ นำห่างแล้วท่านผู้ชมเหลือเวลาแค่เจ็ดวิเท่านั้นเอง อืออือ มันก็จะเล่นยากๆหน่อยนะถ้าเล่นในคอมมันก็จะไม่ชินมือท่านผู้ชม ถ้าเล่นในมือถือหรือว่าแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะลื่นขึ้นนะครับนี่ จบเกมแล้วนะครับเป็นไงล่ะเราก็ชนะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เราได้ราชาชูตเตอร์มาด้วยนะครับนี่ เป็นไงล่ะนี่นะครับเมื่อเราแข่งเสร็จเราก็จะได้ความชำนาญบวกเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่ อันนี้ วี ไอ พี เอ็ม วี พี คือเพื่อนของเรานั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นอีกครั้งหนึ่งเราก็กดเล่นอีกเกมหนึ่งก็ได้นะครับเล่นต่อเนื่องไปเลยก็ได้เนาะแต่ในส่วนนี้ไม่ดีกว่านะครับ เอาละครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจเกม Slam Dunk นะครับก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันได้แล้วนะครับใน Play Store ของไทยเนาะใครที่เป็นแฟนการ์ตูน Slam Dunk ไม่ควรพลาดเกมนี้จริงๆนะครับสนุกดีเล่นแล้วติดนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำเกมใหม่น่าเล่นนะครับ Slam Dunk นั่นเองนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ